ตักบาตรเช้านี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านได้
สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง
ณเก้าอี้รับรองนะครับซึ่งตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์จากทั้งสองวัดนะครับคือวัดกลางสุรินทร์และก็วัดชุมพลสุทธาวาส
วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะมา ร่วมทำบุญตักบาตร ในผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยสวม
ท่านได้เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญของเราท่านทั้งหลายประจำวันเสาร์นี้
สวมใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างแล้วก็ก็
เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญได้
วันเสาร์แล้วก็เป็นวันเด็กแห่งชาติด้วยนะคะ ทุกคน
ประจำณเก้าอี้เบื้องหน้าพระสงฆ์นะครับ
เดี๋ยวเรา เก็บบรรยากาศกันเลยนะคะ
ท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับยังไม่ลงทะเบียนก็เรียนเชิญได้นะครับมาลงทะเบียนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับมอบ
วันนี้ ประธานในพิธีก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ กำลังเดินทางมาแล้วนะคะ
เกียรติบัตรนะครับเพื่อในการประเมินทรงหมู่ใหญ่ทั้ง ยี่สิบ รูปนะครับจากทั้งสองวัดนะครับคือวัดกลางสุรินทร์และก็วัดจุมพลสุทธาวาส
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาเป็น
ที่ท่านได้เมตตาเดินทางมาแต่เช้าเช่นเดียวกันนะครับ
ประธาน ในวันนี้นะคะ
มา เช้านะครับเป็นเช้าที่เราได้ ร่วมทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่อีกเช้าหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ว่ามาแล้วนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับ ประจำณเก้าอี้เบื้องหน้าพระสงฆ์นะครับซึ่งตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่าน เดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่ช้างจากทั้งสองเชือกจาก เดินทาง เชิญทุกท่านได้ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พร้อมกันนะครับ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสปริวรานิปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
โอกาสนี้ขอความเมตตาหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์ผู้เป็นประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาขอนิมนต์ครับ
ขอเชิญพรท่านผู้ว่า ท่านรอง หัวหน้าส่วนราชการญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อากาศดีเนาะ เย็นฉ่ำเลย ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีให้สุภาพสตรีได้เอาเสื้อผ้าออกจากตู้หน่อย ความเปลี่ยนแปลงของอากาศ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของของเรานั่นแหละ ใน วิถีชีวิตที่เราเป็นอยู่ จึงมีคำกล่าวสั้นๆว่า ไร้อัตตาก็ไร้ปัญหา ถ้าเรามองถึงต้นทุน ของชีวิตของแต่ละท่าน ที่ถูกหลอมรวมด้วยประสบการณ์ของชีวิต ทั้งต้นทุนทางสังคมต้นทุนทางการศึกษา จนกลายเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นตัวของตัวเรา อะไรบ้างที่เป็นคุณประโยชน์ อะไรบ้างที่ก่อให้เกิด ความทุกข์ในตัวเรา ฉะนั้นจึงสรุปสั้นๆว่าการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความคิด เป็นบ่อกเกิดของการกระทำการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งการกระทำ เป็นบ่อกเกิดแห่งอุปนิสัย วันจันตุสัมปโรโค วินัสตุมัง วันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวันทนาสีสนิจังวุนตามปัจจายโนจัตตารโอธรรม วันตันติอายุวันโนสุขัง ภะลังภวตุสัมภมังคลังรัก ปเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทาโสตภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมภพุทธาสัมภธัมมานุภาเวนัสทาโสตภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรัง พระสังฆานุภาเวนัสทาโสที ภวันตุเต
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าประจำ
ค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ก็จะเริ่ม ตักบาตรกันแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ประธาน ในพิธี วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์แล้วก็คุณนายนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์แล้วก็รองผู้ว่าทั้งสามท่านนะคะ ร่วม ครบเลยนะคะวันนี้นะคะทุกคน สวยมากเลย น้องขวัญ ใจถวายดอกไม้นะคะทุกคน โน่นน่ารักมาก วันนี้ก็ ประธานฝ่ายสงฆ์ก็พระครูปริยัติกิจธรรมรงค์ รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ประธานฝ่ายสงฆ์ใน วันนี้นะคะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วนี่ก็จะไปเอาเต็ม
ค่ะทุกคนวันนี้ก็วันเสาร์ที่สิบเอ็ดนะคะ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ อากาศหนาวมากเลยนะทุกคนอากาศเย็นนะคะ วันนี้ลมแรงลมแรงด้วยนะคะ ก็ ยังมาร่วมดู ทำบุญตักบาตรตอนเช้ากันเยอะเลยนะคะ วันนี้ใน หน้าที่ว่าการอำเภอเมือง สุรินทร์ของเรานะคะ กิจกรรมผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยนะคะ พร้อมใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างนะคะ มีทุกๆวันเสาร์นะคะ โดย วัฒนธรรม จังหวัดสุรินทร์นะคะ พร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์หน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะคะ ก็ มาร่วมกันทำบุญตักบาตรหน้า ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์หรือว่าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ของเรานะคะตักบาตรทั้งสองฝั่งเลยนะทุกคน วันนี้ก็มาคึกคักมาเยอะเลยนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ ความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ เก็บบรรยากาศทำบุญตักบาตรนะคะผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยตักบาตรพระกับช้างณที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้สาระน่ารู้นะคะอนุโมทนาบุญกันในครั้งนี้ก้องเขาเนี่ยแหละ ก็ ถ้าเพื่อนเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ